สวัสดีครับ บ้านทุ่งนาดีสไตล์ สวัสดีครับ เพื่อนๆทุกคน ก็วันนี้อยู่ที่สวนบ้านทุ่งนาดี ตำบลคลองลานพัฒนา อำเภอคลองลาน จังหวัดกำแพงเพชร อยู่ห่างจากน้ำตกคลองลานประมาณ หกเจ็ด กิโลนะครับ ก็ หลังจากที่คลุมฟางนะครับ คลุมฟางแล้ว เออ ก็พอดีว่า จะโชว์คลองไส้ไก่นะครับ หรือว่าเป็นร่องสวนเล็กๆนะครับสำหรับปล่อยน้ำเข้ามานะครับ สร้างความชุ่มชื้นให้กับสวนเรา นะครับ เรื่องน้ำสำคัญที่สุดนะครับ ในการทำเกษตรในการปลูกต้นไม้ ก็น้ำก็จะซึมลงไปนะครับ ซึมลงไปให้ความชุ่มชื้นแก่ ต้นไม้ที่เราปลูกไว้ หรือว่าเวลาเราปลูกผักปลูกอะไรเราก็สามารถ ดึงน้ำตรงนี้นะครับ ขึ้นมารด ผักเราได้นะครับ ก็ จากคลิปที่แล้วนะครับ ผมได้เพาะ บวบ เหลี่ยม นะครับ แล้วก็ ฟักทอง บวบเหลี่ยมก็งอกประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเคอยู่ แต่ฟักทองนะครับ เพาะไป ยี่สิบเจ็ด เม็ดนะครับ ได้มา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า งอกมา เก้า ต้นนะครับ ก็ต้นประมาณนี้แหละ แต่ผมปลูกไปแล้วอยู่ฝั่งนู้นนะครับ เดี๋ยวผมผมไปถ่ายให้ดู ก็ฟักทอง ยี่สิบเจ็ด เมล็ด สิบ บาท นะครับ ซื้อเป็นซองมา ก็ได้มา เก้า ต้น ก็ ไม่งอกบ้าง หรือว่าจะเป็นพวกมดแมลงกินบ้างนะครับ ก็สำหรับ พอดีว่า มันโตแล้วประมาณต้นกล้าโตแล้วประมาณ สิบ วันนะครับ ก็ ผมก็เอามาปลูกลงดินนะครับ นี่ก็อย่างนี้เลย บริเวณที่เราคลุมดินไว้นะครับ แหวกออกมา แล้วก็ขุดลงไปนิดนึงนะครับ ไม่ต้องขุดหลุมลึกมาก ในช่วงหน้าฝนนะครับ เราอย่าอย่าปลูกผัก แล้วขุดหลุมลึกมากนะครับ เพราะว่าบางทีเราไม่ได้มาดูแลบ่อยๆนะครับ ฝนตกมาน้ำอาจจะขังทำให้ ต้นผักเราตายนะครับ หรือว่าต้นเหลืองไม่โตนะครับ ก็ บวบเหลี่ยมตัวนี้นะครับ ผมไม่ได้ทำร้านนะครับ ผมก็จะให้มันขึ้นนี่เลย ต้นน้อยหนาต้นนี้เลยนะครับ ก็ในสวนผมก็ได้ปลูกต้นน้อยหนาไว้หลายต้นนะครับ เดี๋ยวผมพาเดินชม นะครับ ก็จะปลูก ไว้ใต้ต้นอย่างนี้เลยนะครับ บวบนะครับ ให้ขึ้นต้น น้อยหนานี่เลยครับ นี่นะครับ เดี๋ยวพอเวลามันโตขึ้นมายังไง ผมจะอัปเดตให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นบวบนะครับ ส่วนฝั่งนี้ เป็นฟักทองนะครับ เก้าต้น ที่ได้มาก็ลงหลุมเหมือนกันนะครับ ปลูก คล้ายๆกันนะครับ ก็ข้อดีของการคลุมฟางนะครับ การห่มดิน ก็พอฟักทองของเรานะครับ แตกยอด เลื้อยไปนะครับ มันก็จะไปอยู่บนฟางนะครับ ก็จะ ดูแลง่ายนะครับ หาลูกง่ายนะครับ หาลูกง่ายแล้วก็ ไม่ต้องกลัวเรื่อง หญ้าเรื่องอะไรนะครับ ดูแลง่ายนะครับ ก็ข้อดีของการ คลุมฟางนะครับ หรือว่าการห่มดินนะครับ ก็ได้มาจากโครงการ โคกหนองนานะครับ หรือว่าเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับ ก็อยากแนะนำให้เพื่อนๆทำวิธีนี้นะครับ work สุดๆครับ ก็ได้คลุมไปหลายร่องแล้วครับ แต่ก็ยังไม่เสร็จนะครับ เพราะว่าส่วนค่อนข้างที่จะใหญ่ นะครับ ก็ใครเข้ามาดูคลิปนี้ก็ฝาก กดไลค์ ให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วย กดติดตามให้ด้วยก็ได้นะครับ บ้านทุ่งนาดีสไตล์ ก็ผมมีคลิปอะไรใหม่ๆ ก็จะลงไปเรื่อยๆนะครับ ฝากด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีครับเพื่อนๆครับ